กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพ้อกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทางไปติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายทองศรีค่ะ คุณยายทองศรีนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่ามีผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงจูงลูกมาค่ะท่านผู้ชม มาหาคุณยายทองศรีอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ เรื่องราวความฝันของคุณยายทองศรีสิเป็นไปเป็นมาแบบใด ครอบครัวหนึ่งที่มาหาคุณยายทองศรีนี่สิมาให้แนวทางตัวเลขดีๆเด็ดๆตัวใดเนาะค่ะเนาะเฮาก็ไปฟังจากปากของคุณยายทองศรีพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ กับสวัสดีค่ะ คุณยายทองศรีค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะกราบสวัสดีค่ะ
จ้า
คุณยายทองศรีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายทองศรีเนาะค่ะเนาะคุณยายทองศรีนี่งวดว่างหันก็หนึ่งสี่แตกแล้วค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ก็ มาหาคุณยายหลายรอบแล้วค่ะเพิ่นบ่ทันฝันค่ะท่านผู้ชม ก็จนโค้งสุดท้ายแล้วค่ะท่านผู้ชม คุณยายเพิ่นก็ฝันแล้วล่ะค่ะ เพิ่นฝันเห็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งค่ะ ว่ามาหาคุณยายค่ะ แต่ว่าจักมาหยังเนาะค่ะเนาะก็ให้คุณยายเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ คุณยายฝันว่าจั่งใดคะ
โอ้ย เขาย่างมาหาย่างมาแล้วมันก็บ่ได้เว้าได้คุยกันนี่ล่ะ ผู้ชายมาก่อนบาดผู้หญิงเมียเพิ่นย่างนำก้นเอา เอ้ยพากันไปอิหยังเทิงไปเทิงผัวเทิงเมียแท้ว่าสิว่ากับเพิ่นมันก็บ่ปากมันก็บ่ว่าจั่งใด
ค่ะ
เออจูงแขนลูกมันมา มันก็ย่างกายไปเอา มันมาบ่ปากอีหยังจั่งเป็นเรื่อยๆจั่งซี้แม่ว่า
มาแบบเฉยๆเรื่อยๆเนาะคุณยายเนาะ
เออมาเรื่อยๆเฉยๆจั่งซี้
ถามก็บ่ปาก
บ่เว้ามันก็เว้าไปส่ำเราเว้ามันก็บ่มันก็อ้าเฮา
บ้านนี้
มันสิบ่ทันได้บ่
ลบมาลบไปอยู่พอปานนั้น
เออจั่งว่าว่าไปไปเรื่อยๆนี่
เพิ่นย่างกายไปกายมาอยู่ซั้นบ่คะคุณยาย
เออ ไปลุกไปลุกมามัน
อืม
มันบ่มีเหตุผลอิหยังมันคือจั่งใด
ค่ะ
ไปหยังแนวนี้ว่าซั้นดอก
บัดนี้คือในความฝันนั้นเป็นผู้ชายผู้เก่าบ่คะคุณยาย
บ่
ที่มากับลูกสาวตอนนั้นบ่
บ่แม่นผู้ชายผู้เก่าเดะ
บ่แม่นผู้เก่า
อืมอันนั้น
เป็นเป็นคนใหม่
มันสิคนใหม่คนสูงยังว่าผู้นั้นเลาผัดบ่สูงเลาผัดก่ำเป็นหนวดเพิ่นนั่นผู้นี้ผัดบ่หนวดบาดนี้
ค่ะ ผู้นี้สูงยาวบ่คะ
เออเออคนผัดคนงามงามอยู่เดะผู้นี้
อืมเมียเพิ่นเด้อคะ
คนงาม
คนงามอยู่
จ่อย สูง
มันก็บ่จ่อยมันคนพอปานกลางนี่ล่ะแต่ว่าเออ
คนปานกลาง
แต่ว่าผู้เมียนั่นน้อยอยู่ดอกจ่อยอยู่เมียนั่น
ลูกผู้หญิงหรือผู้ชายคุณยาย
ลูกมันมันลูกผู้ชาย
ลูกผู้ชาย
มันจูงมา
จูงมาลูกนั่นก็บ่ปากบ่เว้าคือกัน
บ่ ลูกบ่ปากลูกมันน่ะ หัวสักหัวขวมอยู่หั้นบ่เว้านำไผ
อืม
แม่จูงแขนมาก็หัวสักหัวขวมอยู่
แม่ก็บ่ได้เว้ากับลูก
อืม ก็สิดื้ออยู่ดอกสมควรคือสิดื้ออยู่ลูกมัน
แนมเบิ่งบ่เป็นตาดื้อ
แนมเออมันจะดื้อ แม่มันคาแขนอยู่มันก็ยังหัวสักหัวขวม
แต่ว่าลูกเพิ่นเป็นผู้หญิงคือผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายงวดก่อนที่ว่ามีหนวดว่าอันมานั่นเป็นมีหญิงเลยเนาะ
เออ หัวแดงแดง อืม
เด็กน้อยมีหญิงเนาะ
เออ
บ้านนี้มันก็เปลี่ยนออกจากคนนั้นเป็นคนขาวมากับเมียพร้อมมัน
เออ
มาเมียลูกน้อย
อืม ลูกหัวแดงแดงเด้หัวมันหัวแดงแดงกูดกูดเด้ลูกมันก็ดิ
อืม
บ่แม่นผู้งามผู้จบคือพ่อมันได้
ผมหยิก
เออ
พ่อก็ผู้งาม
หัวกูดหัวแดงพ่อมันงาม
แม่ก็ผู้งาม
งามอยู่ของคนน้อยน้อย
ค่ะ แต่ว่าผัดลูกชายผัดหัวกูดหัวแดง
เออ หัวกูดกูดตัวหัวแดงแดงซะละหั่นบ่อ้วนดอก
ค่ะ มาทางเก่าอยู่บ่คะคุณยาย
มาทางเก่ามาทางนี้ละ
อืม มาทางเดียวกันกับผู้ชายหนวดเนาะค่ะเนาะ
เอา ไปก็ได้ว่าอยู่เอา นอนหัวเมียขึ้นก็ว่าอยู่เด้ เป็นหยังจั่งฝันแต่แนวนี้มันจั่งใดมันจั่งมาแต่จั่งซี้ก็ว่าอยู่เว้าอยู่
ค่ะ
แต่ตอนมันอันนี้สิจักแม่นจั่งใดมันจั่งหลงคักหลงดีแท้ บัดตอนมันให้อันนี้เฮานั่นนะ มันมาหลงคัก บ่แม่นว่ามันบ่ให้มันให้อยู่มันหั้งหลงก็ยังว่าหลงมิดจีหลี
อื
ให้
ม
อยู่
ให้เป็นโต
มันให้เป็นโตอยู่มันหั้งมิดจีหลีอยู่
แต่ว่าแต่ว่าลืมเบิด
เออลืมเบิดลืมมิดจีหลี
แต่ว่าเพิ่นมานี่เพิ่นก็มา มาบ้านคุณยายคือเก่าแม่นบ่คะ
เออก็มากายมานี่ละนั่นละหั่น
ก็คือ คือผู้หนวดนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าผู้หนวดเพิ่นผัด
คือผู้หนวดนี่นะ
ตักน้ำมาให้กิน
เออ
ผัดตักน้ำให้กินแล้วก็ย่างกาย
เอ
ผู้นี้มาก็มาย่างกายคุณยายอีก
อย่างกายซื่อๆหมอนี่บ่ปากนำบ่เว้านำ
อืม
ถามก็บ่เว้า
อืม
ก็แปลกเดะเนาะคุณยายเนาะ
ก็บ่ว่าจั่งใด
ฝันยามใดก็มาย่างกายซื่อซื่
จั่งใดจั่งเป็นแนวนี้จั่งว่าว่า
อย่างกายแล้วบ่คาวก็ย่างกายมาอีก
เออ
บ่คาวก็ย่างกายมาอีกอยู่
เออ
ย่างย่างไกลหน้าบ้าน
จั่งซั้น
กายกายทางบ้านพู้นเดะบ่แม่นหน้าบ้านเราเดะ
ไกลหลังบ้าน
ไปทางหลังบ้านพู้นเดะพู้นย่างเพิ่นย่างมาเพิ่นก็ย่างพู้น
ย่างมามาหาคุณยายมาให้คุณยายเห็น
เออ ทางนี้บ่มาจักเที่ยดอกทางนี้เป็นหยังจั่งเป็นแนว
สิมักมาทางหลังเนาะค่ะเนาะ
มาทางหลัง
แบบเดียวกันกับ
บ่
มัน
ผีไข่ผีขอมคือคุณยายว่าเนาะ
สิแม่นตั่ว
ผีไข่ผีขอม
ผีขอมโอ๊ย
มีหนวดเนาะ
อืม
เป็นหนวด
สิว่าจั่งใดวะ
บัดนี้บ้านเลขที่คุณยายบ้านเลขที่เท่าใดคะ
หนึ่งสามสี่บ่หนึ่งสามสี่ทับหนึ่ง
หนึ่งสามสี่ทับหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
เออ
บัดนี้มาเข้าเรื่องตัวเลขเนาะคุณยายเนาะ ถ้าคุณยายมักตัวเลขรอบนี้คุณยายมักตัวใด
เอาเก้าเก้ากับหกหกกันแหละเว้ยกับ หกหก เก้าหกสิให้สิตีว่ามันเลขตัวเดียวมันบ่คิด
เก้าเก้าหกหก เก้าหก คุณยายมัก
อืม
โอ้
เป๋าบ่คะงวดนี้
เออ
มัก
คุณยายว่าเลขตัวเดียวกัน เก้ากับหกบ่ยายตัวเดียวกัน
<laughs> เลขเก่ากับเลขหกมันเป็นตัวเดียวกันเก้าอะ
ค่ะ เก้า เก้าหกก็ได้เก้าเก้าก็ได้จังซี่บ่ค่ะ
เออ
หกหกก็ได้
หกหก
อืม
ค่ะ บัดนี้ถ้าให้คุณยายมักแรงกว่าหมู่นี่มักตัวใด
โอ้ยว่าแฮงอีหลีก็ว่าเก่าเก่านี่เนาะ
มักเก้าเก้าเนาะค่ะเนาะ
ลองมันเก่าเก่า
ค่ะ อายุคุณยายนี่อายุจักปีแล้วคะ
โอ้ยเจ็ดสิบเจ็ดเด้อ
เจ็ดสิบเจ็ด
อืม
เต็มเลยบ่คะคุณยาย
เต็ม
ย่างบ่ ย่างเจ็ดแปดบ่
โอ้บ่บ่ทันย่างดอกอุ่นเดือนหกเดือนหยังแล้วมันเป็นเดือนหกมันสิจั่งสิเต็ม
อ๋อ แต่ว่าเต็มเจ็ดเจ็ด อายุกะเป๋าเนาะคุณยายเนาะ
อืมลองเบิ่ง
ก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะ คุณยายเพิ่นก็จำความฝันได้บ่เบิดค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าผู้ชายผู้นี้ให้อยู่ดอกค่ะ แต่ว่าคุณยายหลงค่ะ แต่ว่าคุณยายเพิ่นก็ให้แนวทางตัวเลขที่เพิ่นมักเนาะค่ะเนาะ งวดนี้เพิ่นมักเป๋าค่ะท่านผู้ชม ก็ให้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณยายขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเนาะค่ะให้ท่านผู้ชมของเราค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมนี่มาเบิ่งตัวเลขความฝันของคุณยายทองศรีเนาะค่ะเนาะ คุณยายทองศรีนี่เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม งวดว่างหั้นผู้ชายค่ะ ผู้ชายกับลูกสาวตักน้ำมาให้คุณยายทองศรีกินอยู่บ้านค่ะ ก็หนึ่งสี่แตกค่ะท่านผู้ชม รอบนี้คุณยายทองศรีเพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะ ฝันเห็นผู้ชายค่ะ แต่ว่าเป็นผู้ชายผู้ใหม่ผู้นี้ ผู้จ่อยๆขาวๆค่ะท่านผู้ชม มากับลูกกับเมียค่ะ เมียนั่นจูงลูกมา ลูกเป็นลูกชายค่ะรอบนี้ มาย่างกายไปกายมา หลบไปหลบมาค่ะ มาหาคุณ ก็บ่แม่นว่ามาหาคุณยายทองศรีค่ะ ย่างกายคุณยายทองศรีหลบไปหลบมา ย่างกายทางหลังบ้านของคุณยายทองศรีเนาะค่ะเนาะ คุณยายทองศรีเพิ่นก็ว่าถามก็บ่ปาก เพิ่นบ่ปากบ่เว้าเนาะค่ะเนาะ คุณยายทองศรีเพิ่นเลยให้แนวทางตัวเลขมาค่ะ ว่าเพิ่นว่าเพิ่นมักงวดนี้ เก้าเก้า หกหก เก้าหก อายุของคุณยายทองศรีก็เจ็ดสิบเจ็ดปีค่ะ บ้านเลขที่ของคุณยายทองศรีก็หนึ่งสามสี่ทับหนึ่งค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นแนวทางความฝันของคุณยายทองศรีค่ะ งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภ ร่ำรวย ร่ำรวย เฮงเฮงปังปัง โชคโชคหมานหมานกันทุกคนค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากช่อง นุชน้อยนำโชคไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยได้ทำคลิปดีๆ ได้ติดตามแนวทางความฝันดีๆ เด็ดๆ มาฝากท่านผู้ชมอีกเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ